การ์ดใหม่แวนดี การบรรเลงแก่ความซื่อตรงซันเซริเต้เกรดหนึ่งระดับ triple rare support deck แมกโนเลียและเลียนอนโดยความสามารถ auto เมื่อการ์ดที่ถูกทิ้งจากมือในช่วง ride phase ของเรา สามารถทำการแสดงการ์ดเกรดสามที่มีชื่อเลียนอนหรือแมกโนเลียหนึ่งใบจาก ride deck ของเรา ถ้าการ์ดที่แสดงหรือ vanguard ของเราเป็นเกรดสามหรือมากกว่าที่มีชื่อเลียนอนหรือแมกโนเลียสามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ soul blast หนึ่งหรือ Energy Blast สามเพื่อจั่วหนึ่งและความสามารถอีกข้อหนึ่งสั่งใช้ใน drop zone ถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสามหรือมากกว่าที่มีชื่อเลียนอนหรือแมกโนเลียและ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือมากกว่า สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการนำการ์ดใบนี้ไปไว้ใต้กอง เพื่อเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบ ใน turn นี้ unit นั้นจะมี power พื้นฐานเป็น หมื่นห้าพัน แต่ถ้า turn นี้เราทำการ persona ride จะเปลี่ยนจาก หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่น แทน เป็นเกรดหนึ่งที่ออกมา support ทั้งสองสาย ซึ่งหลายๆคนพอเห็น art ใบนี้ครั้งแรกแล้วเนี่ยก็มีความคาดหวังว่ามันจะออกมาเป็น jump ride ของเลียนอน ถึงตัวนี้จะ jump ride ไม่ได้แต่ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีเหมือนกัน เพราะตัวมันเนี่ยเป็น cycle ของทั้งสองสาย ตัวที่เป็น cycle ที่สามารถเปลี่ยนเป็นการ soul blast แทนได้ด้วย เพราะว่าใครที่ซื้อ deck set ของเลียนอนก็ไม่จำเป็นต้องไปหา cycle จี้แล้วใช้ตัวนี้แทน แต่ความสามารถข้อล่างเนี่ยยังเก่งมากๆ ในการเปลี่ยนแถวหลังของเราเนี่ยให้มี power มากขึ้น โดยที่ใน turn เพอเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัว สองหมื่น เลยนะ